Queen don't need a king. Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is what I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't.
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะพบกับรายการ LPS Cute Animal TV วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุอีกแล้วนะคะ ซึ่งพัสดุมี 3 พัสดุนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือพัสดุนะคะ LPS นะ ใหญ่มาก อ๋องั้นเราไปแกะพัสดุแรกกันเลยดีกว่านะ พัสดุแรกนะคะ ที่เราจะแกะก็คือพัสดุนี้นะคะ มาแกะเลย อันนี้ไม่ต้องใช้กรรไกรนะคะ หมดแล้วนะคะขอแพ็คนี้ คือแพ็คดีมากนะคะ ของแท้ด้วยนะคะ อุ้ยดีอ่ะดี ของแท้ด้วย เฮ้ยน่ารักอะตัวเนี้ย ดูจีครอบครัวฮัสกี้โอ้ย นี่ไง นี่ก็แท้ โฟกัสหน่อยได้ไหม เฮ้ยนี่ไงแฟนกัน นี่น่ารักอ่ะนึกว่าเขาส่งมาเป็นก๊อปนะเนี่ย ตัวต่อไป นี่ไงหุยน่ารัก พัสดุนี้หลายตัวมากเลย ของแท้ปะเนี่ย แท้ด้วยนะคะ สุดท้ายคือสีขาวๆพ่อนาง นี่พ่อนางแล้วนี่คือแม่ของนางนะ ที่น่ารักนะคะคนเนี้ย โอ้ยมดขึ้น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  นี่ แท้หมดเลย นี่ กล่องนี้เลยนะใหญ่มากนะ ให้ตายเถอะอะไรจะใหญ่บะหึ่มหึ่มขนาด ยังมีเล็กอีกเหรอ งั้นเดี๋ยวเราแกะขอแกะกล่องนี้ก่อน นะแกะได้แล้วแกะได้แล้ว แกะให้เละๆไปเลย เฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ย ฮัสกี้ อ่างน้ำอยากได้มานานแล้วอ่างน้ำมีหวี คุยนางมีโบด้วยนางสวยมาก มองไม่เห็นอะของแท้หรือของก๊อป ลูกฮัสกี้ตัวแรกอ้าวน่ารัก นี่นะ วีนางน่ารักมาก นี่ นี่ ให้ตายเถอะอาบน้ำได้ไหมเนี่ย อุ้ยอยากได้ด้วย ไปดูพัสดุต่อไปกันเลยค่ะ โอ้ยอะไรจะแพ็คดีดีขนาดนั้น เห็นไหมอ่ะ โอ้ย แพ็คดีเกิน เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นหรอก ขอไปดู แพ็คอะไรมาดีขนาดนี้เนี่ย ดูนะในกล่องไม่มีอะไรแหละ ดีนะ ไหว เฮ้ย แพ็คดีอ่ะอุ้ยน่ารัก อยากได้มานานแล้วอ่ะ เฮ้ยดูสิ มีนี้ด้วยอ่ะแล้วก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำด้วยนะ น่ารัก แต่เนี้ยพวกนางจะเอาออกมายังไง เดี๋ยวเราขอหาวิธีเอาพวกเจ้าน้อยๆออกก่อนนะเจอวิธีแล้วนะคะเฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ ดูแต่ละตัวจีอ้ายน่ารัก น่ารักมาก นี่นะคะวิน่ารักมากเลยอีกตัวหนึ่งไปไหนแหละ ตัวนี้ ดีดี น่ารักมาก นี่คือทราย อาบน้ำ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเพื่อนนาง น่ารัก โอ้ย ชอบตัวนี้มากเลยน่ารักมาก น่ารักอะ นี่คือ LPS ของพัสดุที่ได้มาทั้งหมดนะคะ ยกเว้น อีสองตัวนี้นะ มาก บ๊ายบายโอ้ยบ๊ายบาย
You're on your knees, begging, please stay with me.